สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูสุชาติพิบูลศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาศึกษากันในหัวข้อราชาศัพท์นะครับเมื่อนักเรียนศึกษาบทเรียนนี้จบแล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องใช้ภาษาอย่างเหมาะสมแก่โอกาสกาลเทศะและบุคคลรวมทั้งคำราชาศัพท์อย่างเหมาะสมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนบทเรียนนี้กันเลยนะครับครูก็มีคำถามนะครับมาถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนคิดว่าภาพเหล่านี้เนี่ยเมื่อใช้เป็นคำราชาศัพท์แล้วเนี่ยเราเรียกมันว่าอย่างไรครับเดี๋ยวเรียนดูภาพเลยนะครับภาพแรกนะครับ แว่นตาใช่ไหมภาพที่2นะครับ เปลใช่ไหมครับภาพที่3นะครับกางเกงนะครับแล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับก็คือเข็มขัดนักเรียนคิดว่า4ภาพนี้นะครับเมื่อใช้เป็นคำราชาศัพท์เนี่ยเราจะเรียกเขาว่ายังไงครับอ้าวนักเรียนลองตอบครูหน่อยนะครับจับเวลาเลยครับ1นาทีพอ เก่งมากเลยนะครับหลายคนเนี่ยตอบมากันแล้วเรียบร้อยนะครับถูกต้องกันซะส่วนใหญ่เลยเดี๋ยวมาดูว่าสิ่งที่เรียนตอบมาเนี่ยนะครับสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ ภาพแรกนะครับนักเรียนว่าเป็น คำราชศัพท์เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าอะไรครับ เก่งครับก็คือ ฉลองพระเนตรนั่นเองนะครับหรือว่าแว่นตานะครับส่วนภาพที่2นะครับเป็นเปลนะครับราชาศัพท์ว่า ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือพระอู่นั่นเองนะครับภาพที่3นะครับกางเกงราชาศัพท์เรียกว่าอะไรครับลูก เก่งมากๆเลยนะครับก็คือพระสนับเพลานั่นเองนะครับแล้วก็ภาพสุดท้ายเข็มขัดเนี่ยนักเรียนจะเรียกราชาศัพท์ว่าอย่างไร ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือรัดพระองค์นั่นเองนะครับใครตอบได้แบบนี้แสดงว่านักเรียนมีพื้นความรู้ราชาศัพท์กันมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับคำถามต่อมาเนี่ยนักเรียนคิดว่า ราชาศัพท์เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนักเรียนลองช่วยกันตอบตามความรู้เดิมที่นักเรียนมีให้ครูฟังหน่อยนะครับ ช่วยกันตอบเลยครับ เก่งมากๆเลยนะครับหลายคนเนี่ยตอบมาได้ใกล้เคียงกับคำตอบที่ครูเตรียมไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าราชาศัพท์เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ราชาศัพท์เนี่ยนะครับมีความหมายแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะครับได้แก่ ในอดีตเนี่ยนะครับเราให้ความหมายของราชาศัพท์ไว้นะครับว่าเป็นถ้อยคำที่สมควรใช้ในการกราบบังคมทูลพระกรุณาต่อองค์พระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมราชินีนะครับแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองนะครับส่วนในปัจจุบันนี้นะครับคำราชาศัพท์เนี่ยก็ขยายความหมายกว้างขึ้นนะครับโดยรวมถึงถ้อยคำที่ใช้กับพระสงฆ์และก็สุภาพชนเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครตอบมาได้แบบนี้นะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีพื้นความรู้เกี่ยวกับราชาศัพท์กันมาเป็นอย่างดีเลยนะครับทีนี้คำถามต่อมานะครับนักเรียนครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันผสมคำเหล่านี้เป็นคำราชาศัพท์ให้ครูหน่อยครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูว่าครูเตรียมคำอะไรไว้บ้างนะครับ คำแรกนะครับก็คือคำว่าราชนะครับคำที่สองคำว่าต้นนะครับ คำที่สามคำว่าม้า นะครับคำว่าทูตนะครับ คำว่าพระ หลวง เรือ บิดานะครับ พระราช พระที่นั่ง นาค แล้วก็เสโทนะครับนักเรียนลองช่วยกันผสมคำเหล่านี้นะครับเป็นคำราชาศัพท์ให้ครูหน่อยนะครับครูให้เวลานักเรียนนะครับ2นาทีนะครับผสมให้มากที่สุดนะครับจับเวลาเลยครับ เสร็จหรือยังเอ่ย หลายคนก็ผสมกันได้มากพอสมควรแล้วนะครับหลายคนก็ยังผสมกันได้เป็นจำนวนที่ยังไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คำตอบที่ครูเตรียมไว้เนี่ยนะครับจะสอดคล้องกับสิ่งที่เรียนได้ผสมกันมาหรือเปล่านะครับ คำว่าราชเนี่ยผสมกับคำว่าทูตนะครับก็เป็นคำว่าราชทูตนะครับราชทูตเนี่ยก็เป็นราชาศัพท์ได้นะครับ หรือพระราชนะครับไปบวกกับคำว่าบิดาก็เป็นพระราชบิดานะครับพระราชบิดาเนี่ยเป็นราชาศัพท์ได้นะครับ ต่อไปนะครับพระนะครับบวกกับเสโท นะครับแล้วก็บวกกับบิดาเนี่ยก็เป็นพระเสโทนะครับหรือว่าพระบิดาก็ได้นะครับ หรือว่าคำว่านาคนะครับบวกคำว่าหลวงเนี่ยก็เป็นนาคหลวงก็เป็นราชาศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ คำว่าเรือบวกกับคำว่าพระที่นั่งนะครับก็กลายเป็นคำว่าเรือพระที่นั่งก็เป็นราชาศัพท์ได้เช่นเดียวกันนะครับ คำว่าเรือหรือคำว่าม้าเนี่ยไปบวกกับคำว่าต้นนะครับก็กลายเป็นคำว่าเรือต้นหรือว่าม้าต้นก็เป็นราชาศัพท์ได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปนะครับ ครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนต่อนะครับว่าให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์ลักษณะการสร้างคำนามราชาศัพท์จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับว่ามีลักษณะการสร้างคำเป็นอย่างไรนะครับนะคำที่ขึ้นไว้เนี่ยนะครับได้แก่คำว่าพระราชบิดาพระบิดานาคหลวงเรือพระที่นั่งนะครับราชทูตนะครับพระเสโท เรือต้นม้าต้นเนี่ยเหล่านี้นักเรียนคิดว่ามันมีลักษณะในการสร้างคำนามราชาศัพท์เป็นอย่างไรช่วยครูตอบหน่อยครับ เก่งมากๆเลยนะครับนักเรียนหลายคนนะครับมีพื้นความรู้ราชาศัพท์เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำที่เป็นฝั่งสีเขียวก็คือการนำคำมาประกอบข้างหน้าคำสามัญส่วนคำที่เป็นฝั่งสีเหลืองก็คือการนำคำมาประกอบข้างหลังคำสามัญนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะการสร้างคำราชาศัพท์นะครับนั่นเองครับ ต่อไปนะครับนักเรียนครูมีคำถามมาถามนักเรียนต่อครับให้นักเรียนช่วยกันคิดคำนามราชาศัพท์จากคำต่อไปนี้ให้ครูหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ หมวดเครือญาตินะครับคำแรกปู่ตานักเรียนคิดว่าคำนี้ราชาศัพท์เนี่ยคือคำว่าอะไรครับลูก ตอบครูหน่อย ยอดเยี่ยมก็คือคำว่าพระอัยการนั่นเองนะครับต่อไป ย่ากับยายคำว่าอะไรลูก ก็คือคำว่าพระอัยยิกาหรือว่าพระอัยกีนั่นเองนะครับต่อไป ลุงกับอานักเรียนคิดว่าเป็นคำราชาศัพท์ว่าอะไรครับ ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือคำว่าพระปิตุลานั่นเองนะครับต่อไป ลูกเขยราชาศัพท์เรียกว่า ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือพระชามาดานั่นเองนะครับต่อไปป้ากับน้าราชาศัพท์เราเรียกว่า เก่งมากๆเลยนะครับก็คือพระมาตุฉานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอีกหมวดหนึ่งนะครับนักเรียนหมวดอวัยวะนะครับหมวดอวัยวะเนี่ยคำแรกนะครับจมูกนะครับนักเรียนราชาศัพท์เราเรียกว่าอะไรครับ เก่งมากครับก็คือพระนาสิกนั่นเองนะครับต่อไปคิ้วนะครับราชาศัพท์เราเรียกว่า ยอดเยี่ยมครับก็คือพระโขนงนั่นเองนะครับต่อไป แขนราชาศัพท์เราเรียกว่า เก่งมากๆนะครับก็คือพระพาหารนั่นเองนะครับต่อไปเข่านะครับราชาศัพท์เราเรียกว่า ยอดเยี่ยมนะครับก็คือพระชานุนั่นเองนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งครับอกนะครับราชาศัพท์เราเรียกว่า ยอดเยี่ยมนะครับก็คือพระอุระนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ หลังจากที่เรียนได้ศึกษาราชาศัพท์มาเป็น ในหัวข้อที่เป็นความหมายของราชาศัพท์แล้วเนี่ยเราก็มาสรุปเนื้อหาของราชาศัพท์ในเบื้องต้นกันก่อนนะครับราชาศัพท์เนี่ยนะครับคำนามราชาศัพท์เนี่ยนะครับก็หมายถึงคำนามที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับองค์พระมหากษัตริย์นะครับเช่นอุปกรณ์เครื่องใช้ เครือญาติหรือว่าอวัยวะนั่นเองนะครับ คำนามราชาศัพท์เนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะนะครับก็คือคำนามราชาศัพท์ที่สมบูรณ์นะครับก็คือคำนามที่ใช้เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะนำไปประกอบหรือว่าเข้าประโยคหรือข้อความได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนรูปคำนะครับส่วนคำนามราชศัพท์อีกประเภทหนึ่งก็คือคำนามราชศัพท์ที่สร้างขึ้นนะครับคำนามลักษณะนี้นะครับก็คือคำนามราชศัพท์ที่เกิดจากการนำคำสามัญมาปรุงแต่งนะครับให้มีลักษณะเป็นคำราชศัพท์โดยการนำคำมาประกอบข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับคำนามสามัญนั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของคำนามราชศัพท์ทั้งหมดนะครับที่นักเรียนได้ศึกษาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อไปนะครับครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนต่อครับ นะนักเรียนช่วยกันวิเคราะห์คำสรรพนามราชศัพท์ต่อไปนี้นะครับว่าเป็นคำที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังหรือว่าผู้ที่กล่าวถึง คำว่าข้าพระพุทธเจ้านะครับเกล้ากระหม่อมนะเกล้ากระหม่อมฉัน นะครับกระหม่อมหรือว่าหม่อมฉันนะครับคำเหล่านี้นะครับก็คือคำที่ใช้เรียก ผู้พูดนะครับหรือว่าบุรุษที่หนึ่งนะครับแทนผู้พูดแทนตัวเองหรือว่าผู้ที่จะสื่อสารนั่นเองนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะครับใต้ฝ่าละอองพระบาท ใต้ฝ่าพระบาทนะครับฝ่าพระบาทหรือว่าฝ่าบาทเนี่ยนะครับชุดคำนี้นะครับก็คือคำที่ใช้แทนใครครับลูก ก็คือคำที่ใช้แทนบุรุษที่สองนะครับก็คือแทนผู้ที่เราพูดด้วยนั่นเองนะครับ และอีกชุดคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่าพระองค์นะครับหรือว่าคำว่าท่านเนี่ยนะครับชุดคำนี้นะครับก็คือคำที่ใช้แทน สรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ลูก เก่งครับก็คือบุรุษที่3นั่นเองนะครับแทนผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนสรรพนามราชาศัพท์เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะสรุปนะครับได้เป็นแผนภาพต่อไปนี้นะครับก็คือมีสรรพนามบุรุษที่1นะครับก็คือแทนผู้กล่าวสรรพนามบุรุษที่2ก็คือแทนผู้ที่เราพูดด้วยนะครับแล้วก็สรรพนามบุรุษที่3ก็คือแทนผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะครับคำถามต่อไปนะครับนักเรียนร่วมกันบอกคำราชาศัพท์จากคำต่อไปนี้ให้ครูหน่อยนะครับคำแรกนะครับนอน คำราชาศัพท์ของมันก็คือคำว่า บรรทมนั่นเองนะครับต่อไป คำว่าเขียนราชาศัพท์คือคำว่าอะไรลูก เก่งมากครับก็คือคำว่าทรงพระอักษรนั่นเองนะครับต่อไป คำว่าขี่ม้าราชาศัพท์คือคำว่าอะไรครับ เก่งมากๆเลยนะครับก็คือคำว่าทรงม้านั่นเองนะครับต่อไป คำว่าเจ็บป่วยราชาศัพท์เรียกว่า ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือคำว่าประชวรนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยครับนักเรียนคำถามต่อไปนะครับ คำเหล่านี้นะครับที่ครูขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับบรรทมทรงพระอักษรทรงม้าหรือว่าประชวรเนี่ยนะครับคำเหล่านี้เป็นคำราชาศัพท์ชนิดใดนักเรียนช่วยครูตอบหน่อยครับดังๆเลย ยอดเยี่ยมนะครับก็คือคำกริยาราชาศัพท์นั่นเองนะครับเมื่อสักครู่เราเรียนคำนามราชาศัพท์ไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำเหล่านี้นะครับก็คือคำกริยาราชาศัพท์แล้วนะครับ คำถามต่อมานะครับกริยาราชศัพท์เนี่ยคืออะไรแล้วมีลักษณะอย่างไรนักเรียนช่วยครูตอบหน่อยครับให้เวลา1นาทีพอจับเวลาเลยจ้ะ เสร็จแล้วใช่ไหมไหนช่วยครูตอบหน่อยครับว่า คำกริยาราชศัพท์มีลักษณะอย่างไร มันก็คือคำ ราชาศัพท์ที่ทำไมครับใช้แสดงกริยาการของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนะครับ ทีนี้กริยาราชศัพท์เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น2ชนิดย่อยๆนะครับก็คือคำกริยาราชศัพท์ที่สมบูรณ์นะครับกับคำกริยาราชศัพท์ที่สร้างขึ้นนะครับนั่นเองครับ คำกริยาราชศัพท์ที่สมบูรณ์นะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันก็คือคำกริยาที่ใช้เป็นคำราชศัพท์อยู่แล้วนำไปประกอบเข้าเป็นประโยคหรือข้อความโดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนรูปคำนะครับ นักเรียนคิดว่า จากนิยามคำกริยาราชศัพท์ที่สมบูรณ์ข้างต้นเนี่ยนะครับนักเรียนคิดว่ามีคำกริยาราชศัพท์ใดบ้างนะครับที่เป็นคำกริยาราชศัพท์ที่สมบูรณ์นักเรียนช่วยครูตอบหน่อยครับ ว่ายังไง ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือ เช่นคำว่าประสูตินะครับคำว่ากริ้วใช่ไหมครับ นะคำว่าเสด็จนะครับคำว่าประทับ นะครับคำว่าทอดพระเนตร นะครับคำว่าตรัส นะครับโปรดนะครับเสวย นะฮะแล้วก็สวรรคตนะครับ แล้วก็พระราชทานนั่นเองนะครับเนี่ยคำเหล่านี้นะครับนักเรียนเป็นคำราชาศัพท์ที่สมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีคำใดมาประกอบเขานะครับต่อไปนะครับส่วนคำกริยาราชศัพท์ที่สร้างขึ้นนะครับก็คือมีลักษณะอย่างไรนะครับลักษณะที่1ก็คือใช้ทรงประกอบหน้าคำนามสามัญนะครับเช่นทรงธรรมนะครับก็แปลว่าฟังธรรมนะครับทรงม้าก็แปลว่าขี่ม้านะครับทรงดนตรีก็แปลว่าเล่นดนตรีนะครับลักษณะที่2นะครับใช้ทรงประกอบหน้าคำกริยาสามัญนะครับ เช่น ทรงทราบก็แปลว่าทราบนะครับทรงวาดก็แปลว่าวาดนะครับทรงสนับสนุนก็แปลว่าสนับสนุนนั่นเองนะครับ ลักษณะที่3นะครับนักเรียนก็คือใช้ทรงประกอบหน้าคำนามราชศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าพระนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นลักษณะยังไงเช่นทรงพระสวนนะครับก็แปลว่าหัวเราะนั่นเองนะครับทรงพระสุบินก็แปลว่าฝันนั่นเองนะครับทรงพระอักษรก็แปลว่าเขียนนั่นเองครับ ทีนี้นะครับนักเรียนครูก็จะมีความรู้นะครับมาเพิ่มเติมให้นักเรียนเกี่ยวกับคำราชาศัพท์นะครับ ข้อสังเกตของการใช้คำว่าทรงนะครับเพื่อให้เป็นคำกริยาราชศัพท์นะครับ คำว่าทรงนี้นะครับนักเรียนเราจะไม่ใช้นำหน้าคำกริยาราชศัพท์ที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับนักเรียนต้องจำไว้นะครับว่าคำว่าทรงเนี่ยห้ามไปประกอบอยู่หน้าคำกริยาราชศัพท์ที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเช่นเราจะไม่ใช้ทรงเสด็จนะครับใช้ไม่ได้นะครับผิดนะครับทรงตรัสก็ใช้ไม่ได้นะครับทรงโปรดก็ใช้ไม่ได้ซึ่งเราก็จะปรากฏว่าคนจะใช้คำพวกนี้ผิดกันบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราห้ามใช้ทรงนำหน้าคำเหล่านี้นะครับ ข้อสังเกตการใช้ทรงเพื่อทำให้เป็นคำเป็นกริยาราชศัพท์นะครับคำว่าทรงเนี่ยก็จะไม่ใช้นำหน้าคำกริยาราชศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยมีหรือว่าเป็นนะครับเช่นทรงมีพระราชดำรัสก็ใช้ไม่ได้นะครับทรงเป็นพระราชาคันตุกะก็ใช้ไม่ได้นะครับนักเรียนนะยกเว้นมีหรือเป็นตามด้วยคำนามสามัญเช่นทรงมีเหตุผล ทรงเป็นกรรมการสามารถใช้ได้นะครับนักเรียนต้องดูดีๆนะครับต้องพิจารณาค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนนิดนึงนะครับเพราะว่าคำราชศัพท์เนี่ยนะครับก็เป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนนะครับนักเรียนจะต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นขนบการใช้มาแต่ดั้งเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้คำราชศัพท์เนี่ยจะต้องศึกษาอย่างถ่องแท้นะครับต่อไปนะครับนักเรียนครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติดูนะครับให้เรียนขีดเส้นใต้คำราชศัพท์ที่ใช้ไม่ถูกต้องจากข้อความที่กำหนดให้นะครับแล้วก็แก้ไขถูกด้วยนะครับนักเรียนลองดูนะครับ ข้อแรกนะครับนักเรียนลองอ่านข้อความที่ครูขึ้นให้บนหน้าจอนี้ครับนักเรียนคิดว่ามีคำใดที่ไม่ถูกต้องครับนักเรียนช่วยครูแก้หน่อยครับได้ไหมเอ่ย หลายคนตอบถูกนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคำที่เรียนตอบเนี่ยคือคำว่าอะไรครับลูกตอบว่าอะไรครับ คือคำว่าพระราชทานโอกาสนั่นเองนะครับซึ่งคำนี้เป็นคำที่ใช้ไม่ถูกในประโยค ข้อความข้างบนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแก้ไขเป็นคำว่าอะไรลูก เก่งมากๆเลยครับก็คือพระราชทานพระวโรกาสนั่นเองนะครับพระราชทานโอกาสเนี่ยไม่น่าจะมีใช้นะครับต่อไป ข้อ2นักเรียนคิดว่ามีคำใดในข้อความนี้นะครับเขียนหรือว่าใช้ไม่ถูกคำว่าอะไรครับเก่งมากๆเลยนะครับก็คือคำว่า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนั่นเองครับนักเรียนครับคำว่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนี่ยนะครับเราจะใช้กับพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้เนี่ยเราควรจะแก้เป็นคำว่าอะไรลูกเก่งมากก็คือเฝ้าทูลละอองพระบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะสังเกตใช่ไหมครับว่าคำราชาศัพท์ถ้ายิ่งยาวจะยิ่งใช้กับ เจ้านายที่มีพระยศที่สูงนะครับถ้ายิ่งสั้นลงพระยศก็จะ ต่ำลงมาตามลำดับนะครับต่อไปข้อ3นักเรียนคิดว่ามีคำใดที่ใช้ไม่ถูกในประโยคที่ครูขึ้นให้นี้นะครับยอดเยี่ยมนะครับหลายคนตอบถูกนะครับตอบเสียงดังฟังชัดเลยนะครับคือคำว่าเสด็จพระราชดำเนินนะครับคำว่าเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยนะครับก็น่าจะใช้กับ พระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้นะครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนี่ยนะครับพระองค์เนี่ยน่าจะใช้คำว่าอะไรแทนครับลูก คือใช้คำว่าเสด็จนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนะครับต่อไปข้อ4นักเรียนคิดว่าประโยคนี้นะครับมีคำราชาศัพท์คำใดที่ใช้ไม่เหมาะสมครับ ช่วยครูตอบหน่อย ยอดเยี่ยมนะครับคือคำว่าน้อมเกล้าไปยันน้อยนะครับน้อมเกล้าในไปยันน้อยเนี่ยนะครับก็คือน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนะครับทีนี้เราจะแก้ไขคำนี้เป็นคำว่าอะไรดีครับลูกยอดเยี่ยมนะครับแก้เป็นคำว่าทูลเกล้าไปยันน้อยหรือว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้เลยครับคำว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเนี่ยจะใช้กับของที่เรายกไม่ได้นะครับทีนี้การถวายเงินเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะยื่นให้ได้กับมือเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับส่วนน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเนี่ยเช่นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยใช้คำว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องแก้เป็นทูลเกล้าทูลกระหม่อมนั่นเองนะครับต่อไปนะครับข้อ5นี่คิดว่าประโยคนี้นะครับมีคำใดที่ใช้ไม่ถูกต้องครับตอบครูหน่อยยอดเยี่ยมนะครับคำที่ใช้ไม่ถูกในประโยคนี้ก็คือคำว่า ทรงอักษรนั่นเองนะครับทรงอักษรเนี่ยไม่มีใช้นะครับนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าทรงอักษรเนี่ยต้องแก้ไปแล้วครับลูกเก่งมากๆเลยก็คือทรงพระอักษรนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนักเรียนครูก็มีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติเพิ่มพูนทักษะเกี่ยวกับ คำราชาศัพท์ดูนะครับ ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยให้อ่านหรือว่าฟังหรือว่าดูข่าวในพระสำนักนะครับกลุ่มละ1ข่าวแล้วก็ระบุคำราชาศัพท์ที่พบในข่าวนะครับพร้อมทั้งอธิบายความหมายและวิเคราะห์ว่า ใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับพร้อมทั้งสร้างสรรค์รูปแบบการนำเสนอให้น่าสนใจด้วยนะครับ กิจกรรมดังกล่าวนะครับครูก็มีประเด็นในการประเมินกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับประเด็นแรกนะครับก็คือให้ระบุคำราชาศัพท์ที่พบในข่าวนะท่านเรียนระบุได้เนี่ยพร้อมความหมายได้ถูกต้องครบถ้วนนักเรียนก็รับคะแนนส่วนนี้เต็มไปเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเรียนวิเคราะห์การใช้คำราชาศัพท์ในข่าวพร้อมระบุเหตุผลประกอบได้นะครับนักเรียนก็รับคะแนนส่วนนี้เต็มไปเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเรียนสร้างสรรค์รูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับได้ครบถ้วนถูกต้องเนี่ยนักเรียนก็รับคะแนนส่วนนี้เต็มไปเลยนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเรียนใช้ภาษาในการนำเสนอได้ถูกต้องเหมาะสมกระทัดรัดชัดเจนและก็ตรงประเด็นนักเรียนก็รับคะแนนส่วนนี้เต็มไปเลยนะครับนักเรียนสามารถที่จะดำเนิน กิจกรรมได้ครบถ้วนถูกต้องเหมาะสมครบทั้ง4ประเด็นนักเรียนก็รับคะแนนในกิจกรรมนี้เต็มไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเรียนจะเพิ่มพูนทักษะเกี่ยวกับราชาศัพท์ของนักเรียนให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนก็ต้องปฏิบัติกิจกรรมนี้นะครับก็คือครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับออกมานำเสนอคำราชาศัพท์ที่พบในข่าวพระสำนักนะครับตามรูปแบบการนำเสนอที่เตรียมไว้นักเรียนและครูนะครับร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของคำศัพท์และการวิเคราะห์การใช้คำราชาศัพท์เพื่อปรับปรุงแก้ไขและสร้างความเข้าใจในการใช้คำราชาศัพท์อย่างถูกต้องเหมาะสมต่อไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าจะให้ผลงานของนักเรียนเนี่ยมีคุณค่านะครับต่อ ผู้คนนะครับหรือว่าต่อคนอื่นๆนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์มากขึ้นเนี่ยนะครับครูใช้นักเรียนเนี่ยร่วมกันรวบรวมคำราชศัพท์ที่แต่ละกลุ่มได้นำเสนอไว้เนี่ยนะครับแล้วก็นำมาจัดหมวดหมู่ต่างๆเพิ่มเติมนะครับพร้อมทั้งอธิบายความหมายจากนั้นก็นำมาออกแบบเป็นสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆที่น่าสนใจนะครับเพื่อนำไป ประกอบการเรียนรู้ให้กับนักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียนต่อไปได้ด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรียนได้ศึกษาคำราชาศัพท์มาจนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ที่ได้นะครับไปปรับใช้กับการเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับครูหวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันอีกในบทเรียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย